เนี่ยครับ อันนี้คือยอดที่ผมทำนายหน้า TikTok ได้ แล้วผมจะมาสรุปให้ฟังว่าผมทำอย่างไง ความจริงนะครับ การทำนายหน้า TikTok น่ะ มันไม่ได้ยากเลยแต่เราแค่จับใจความจับ ประเด็นให้ได้ มันก็ อันนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังครับก่อนอื่นที่ผมจะพูดให้ฟังถ้าเกิดแบบว่าเป็นมือใหม่อยากจะหาความรู้นะครับ ผมแนะนำ หนังสือเล่มนี้ครับ นี่ คู่มือการทำนายหน้า TikTok สอนตั้งแต่ลงแอปผูกตะกร้าไม่ถึงพันผูกยังไงอัพคลิปยังไงสอนหมดทุกอย่างแล้วพิเศษครับ ช่วงนี้โปรโมชั่น คือใครซื้อเราแถมวิดีโอสอนแบบละเอียดยิบเลยแล้วก็เนื้อหาก็อัปเดตเรื่อยๆอยากรู้ว่าช่องผมทำอะไรวิเคราะห์คลิปยังไงนี่หนังสือเล่มนี้ครับ ก็ไปซื้อได้ที่ TikTok Shop เท่านั้นเนี่ยราคาเหมือนจะแพงกว่าชาวบ้าน 499 บาทแต่มันแถมวิดีโออัปเดตเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีตังค์ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง อันที่หนึ่งครับ ใครผู้ติดตามไม่ถึงพันผู้ติดตามไม่ถึงพันคุณต้อง ทำให้มันถึงพันหรือคุณไปเชื่อมกับ TikTok Seller การเชื่อมกับ TikTok Seller ทำให้คุณเปิดตะกร้าได้เลยมันไม่มีผลเสียอะไรนี่ผมยืนยันเลย ต่อไปครับการอัพคลิปครับหลายคนคลิปแบบว่า อัพแล้ว คนไม่ดูแรกๆก็เป็นอย่างนั้นครับอัพคลิปน่ะ ที่ผมจับใจความได้นะควรอัพวันละประมาณใหม่ๆนะเปิดช่องใหม่ๆวันละ 5-10 คลิป 5-10 คลิปเนี่ยแนะนำเป็นสินค้าคนละอย่างบางคนบอก ไม่มีตังค์ซื้อสินค้าผมแนะนำสินค้าในบ้านน้ำยาซักผ้ายาสระผมอะไรได้หมด ผมเอาสินค้าในบ้านมาแรกๆเลยนะผมเอาสินค้าในบ้านมาถ้าเกิดท่านติดตามผมตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมจะสอนให้เอาสินค้าในบ้านมาในการทำคลิป TikTok เพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไร เอาสินค้าในบ้านมาพอเราแบบเริ่มมีตังค์หรือแบบเราพอจับใจความได้เราก็หาสินค้าที่เราอยากได้เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนผมซื้อของผ่านแอปอื่นเดี๋ยวนี้ผมซื้อของผ่าน TikTok แล้วก็เอาสินค้านั้นเอามารีวิวเนี่ยเริ่มต้นทำง่ายๆอย่างนี้แล้วคลิปครับอย่าทำซ้ำ บางคนบอกว่าควรจะเห็นหน้าสำหรับผมอ่ะมือใหม่ไม่ควรเห็นหน้าเพราะว่าอะไรคิดดูดิถ้าเกิดสมมติในคลิปน่ะมีหน้าอย่างเงี้ย เป็นแบบเป็นร้อยคลิปต่างกันแค่ถือสินค้าคุณอยากดูไหมคุณไม่อยากดูเพราะว่าผมเป็นใครก็ไม่รู้ถูกป่ะอันนี้เป็นความคิดผมนะมือใหม่อ่ะไม่ควรจะเห็นหน้าคนอื่นบอกว่าเนี่ยควรจะเห็นหน้าความสร้างตัวตนคุณคิดดูดิถ้าเกิดสมมติคุณไม่รู้จักผมมาก่อนแล้วผมถือสินค้าอย่างเงี้ย เนี่ยถือสินค้าเปลี่ยนเดี๋ยวถือนี่เดี๋ยวถือนี่ มันคือคนเดียวกันแต่คุณจะเบื่อบางครั้งอ่ะมันเห็นไอ้นี่ใครก็ไม่รู้เขาก็จะปัดคลิปทิ้งมือใหม่อ่ะผมแนะนำโฟกัสที่สินค้าถ่ายไปเลยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยถ่ายที่สินค้าเห็นปะ เนี่ยพอดูในช่องอ่ะคุณคิดดูดิถ้าเกิดมีหน้าอย่างเงี้ยทั้งช่องมีแต่หน้าอย่างเงี้ย คุณจะอยากดูไหมก็ไม่อยากดูแต่ถ้าเกิดในช่องเนี่ยเดี๋ยวมีอย่างนี้มั่งเดี๋ยวมีแบบหนังสือเดี๋ยวมีไมค์เนี่ยมันจะเกิดความน่าดู TikTok ชอบความหลากหลายอย่าว่าแต่ TikTok เลยคนดูก็ชอบความหลากหลายฉะนั้นครับคลิปน่ะผมแนะนำให้อย่าไปอัพสินค้าเดิมซ้ำๆ AI ไม่ชอบคนก็ไม่ชอบอัพวนไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3ไม่จำเป็นต้องวนก็ได้อาจจะเป็น1 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปแบบซ้ำติดๆกันเนี่ยเราอัพแค่เนี้ย TikTok มันไม่มีอะไรง่ายคุณทำแค่นี้ก่อนคุณไม่ต้องไปท่ายากโปรแกรมตัดต่อไม่ต้องหลายคนแบบชอบถาม ไปเอาคลิปจากนู่นจากนี่มาอัดเสียงเองมันผมว่านะคุณไปกดถ่ายกล้องมันง่ายกว่า บางคนเนี่ยจะไปดูดคลิปจากจีนดูดคลิปจาก แอปอื่นเอามาตัดต่อเสียง เนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยคุณก็ไม่มีวันปังผมถ่ายเองทุกคลิป กดถ่าย แล้วก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยแค่นาทีเดียวเนี่ยสมมติคุณมีสินค้า10ชิ้นคุณก็เสียเวลาแค่10นาทีเห็นปะคุณเสียเวลาแค่10นาทีในการทำคลิปอาจจะแบบว่าอันนี้เฉพาะขั้นตอนการถ่ายนะผมถ่ายแล้วแอปเลยแล้วก็เติมหัวข้อมานิดหน่อยว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นแบบหมากระเป๋าหนังสือนายหน้าเติมเป็นข้างบนนิดหน่อยแค่นั้นแรกๆอ่ะหนักว่ะหมา แรกๆอ่ะคุณทำนายหน้า TikTok คุณทำแค่นั้นคุณไม่ต้องไปท่ายาก คุณทำแค่เนี้ยให้ได้ทุกวันก่อน แรกๆวันละ5 ถึง 10คลิปหลังๆอาจจะขี้เกียจก็วันละ3คลิป2คลิปแต่ขอให้ทำต่อเนื่องของอย่างเงี้ยมันใช้เวลา แต่ถ้าเกิดคุณยิ่งทำมากมันจะยิ่งคนดูเยอะโอกาสขายได้มันก็ได้มากเนี่ยผมทำได้เยอะไม่ได้ผมเก่งผมแค่ทำมากกว่าคนอื่นในระดับเริ่มต้นแล้วก็ผมก็รู้ว่ามันควรทำยังไงแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย หนังสือเล่มนี้ 499 บาท ซื้อไปอ่านสรุปให้แล้วทั้งกฎทั้งอะไรบางคนเนี่ยผิดกฎมาตามกลุ่มต่างๆเนี่ยนะคุณจะไปหาความรู้เนี่ยตามกลุ่มต่างๆคุณจะไม่ได้หาความรู้คุณจะเจอแต่คำว่าผิดกฎโดนแจ้งละเมิดทำจนท้อ3วันมานี่ผมทำ90คลิปผมทำ90คลิปผมไม่โดนละเมิดเลยเพราะว่าผมอ่านกฎ อุ้ย อ่านกฎแล้วผมก็เขียนสรุปกฎไว้ในเล่มนี้แล้วคุณจะได้ไม่ต้องไปผิดบางคนเอ้า อย่างงู้นเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมีเด็กเอาเด็กมาชวนพูดขายของเอ้าเด็กมาชักชวนพูดขายของไม่ได้เหรอบางคนก็บอกว่าห้ามมีเด็กในคลิปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีเด็กในคลิปได้แต่ต้องเป็นแบบหมวดหมู่พวกของเล่นห้ามเด็กมาพูดขายของอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วในนี้เนี่ย499 บาทหนังสือนายหน้า TikTok ถ้าเกิดไม่มีตังค์ซื้อก็ เอาของในบ้านมาถ่าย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 ไป เชื่อเหอะมันเกิดหรือติดตามช่องผมผมจะอัปเดตเนื้อหาแบบ ไม่ต้องไปลงคอร์สที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครแบบลงคอร์สแล้วถูกใจก็อุดหนุนหนังสือได้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ